คือ
ขนมแม่ขนมหม้อแกงแม่เกด
อันนี้ห่อใหม่เหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่
เขาบอกว่าตอนแรกอะผมจะไปซื้อ ธรรมดาหม้อแกงธรรมดาแต่คนข้างๆเขาบอกว่าพี่อันนี้ข้อหอกใหม่ ก็เลยลองจัด
ขนมหม้อแกงช่อนุนอ่าเป็นของอะไรนะน้ำตาลโตนดร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำตาลโตนด
เขาบอกอร่อย
เขาบอกอร่อย
ก็วนกลับมาซื้ออีกรอบหนึ่ง
ก็เลย ก็เลยลองซื้ออันนี้ นะครับเดี๋ยวลองแกะลองกินกันดูว่ารสชาติเป็นไง เขาบอกว่าต้องซื้อสองอันนะ ถึงจะให้ถุงแบบนี้
ซื้อ
ถ้าเกิดถ้าเกิดซื้ออันเดียวให้ถุงก๊อบแก๊ปธรรมดา
หนึ่งร้อย
อ่ะลองแกะดูลองกินดู เป็นไงเนื้อเนื้อสัมผัส
ก็เป็นหม้อแกงไข่ธรรมดา
หม้อแกงทั่วไปหม้อแกงไก่ เป็นไงครับอันนี้
อือหือ
อ้าว <laughs> เขาไม่พูดเดี๋ยวผมลองดู
ขาหายไปข้าง
เฮ้ยหายจริงเหรอ เดี๋ยวผมตักก่อน นี่นะครับหม้อแกงแม่เกด
หวานมัน หอมตาลโตนด
ขออีกคำขออีกคำ ไม่เข้าใจรสชาติ มันก็นิ่มๆถามว่าหวานไหม
มันนิ่มไข่ไง
มันก็ไม่ได้หวานถึงขั้นแบบ ไม่ได้หวานถึงตัดขาหรอก <laughs> แต่หวานไม่มากหวานไม่มากก็โอเคครับ ถ้าแต่เออต้องแช่เย็นอันนี้ผมไม่ได้แช่เย็นแช่เย็นให้มันแข็งๆนิดนึง
แช่เย็นน่าจะอร่อย
ผมว่าน่าจะกินดีกว่านี้ ก็ให้ให้ผ่านครับให้ผ่านให้ผ่าน
หวานมันหอมน้ำตาลโตนด
สิบสิบกะโหลกผมให้ประมาณหกกะโหลกพอ ครับตามนั้นนะครับลองไปหากินกันดู